อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยินอย่ายิ้มให้กันอย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนในตอนที่มันสายอย่าปลอบฉันให้ฉันรู้สึกดีหากวันนี้ฉันตื่นกอดเธอไม่ได้อย่าขอโทษฉันกับสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจ ในวันที่ฉันไม่รู้สึกไม่รับรู้อะไร โอ้ อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยินอย่ายิ้มให้กันอย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนใน
การเกิดของน้าบุตรนะครับ อยากเห็นผู้ที่ประสบเหตุต่างๆทุเลาในการบาดเจ็บ อยากให้นักศึกษาได้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตอนเราไปช่วยเหลือ เห็นรอยยิ้มของเขาทำให้เรารู้ว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย มันทำให้เรามีความสุข